ฮะ ขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
สุพรรษาจะขึ้นรถครับผม
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม วันนี้จะลองให้สุพรรษาขึ้นรถดู ทำอะไร เอ๊ะ กล้าขึ้นไหม กล้าขึ้นไปเร็วเอาขึ้นไปขึ้นไป โอ้เล่นใหญ่แล้ว
เอาขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว
โอ้อยากขึ้นรถ ออกมาก่อนออกมาก่อน ไม่เอาได้อย่างนี้ไม่เอาแล้ว
โอ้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  นั่นแรงจังเลย
โอ้
โอ้อ่อนแล้ว
โอ้อะไรนี่
อ่อนแล้วอยากขึ้นรถครับ
มันจะพังรถลูก เดี๋ยวขึ้นดีๆมาพอแล้วเออ พอแล้วลูกพอแล้ว เน่รู้อยู่อยากขึ้นรถมาเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อน ออกมาลูกมา พอแล้ว ออกมาออกมา โอ้อยากขึ้นเราจะกล้าขึ้นไหมล่ะ มาเอาเดี๋ยวขึ้นเอาเดี๋ยวเดินขึ้นมาใหม่เอา เดี๋ยว
ดันอย่างเดียวเลย
เอามาเร็ว มาขึ้นมา
ไปไปไป
เอาจะขึ้นเอา
มามามาไปมา
จะกล้าขึ้นไหมเนาะ หมุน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  มาเดินขึ้นเลยเนาะคนเก่งเนาะ มา
เดี๋ยวคุณพ่อจะฝึกให้ขึ้นรถกระบะก่อนนะครับ
ขึ้นมา เอ๊ะมาสูงขึ้นแล้ว ขึ้นสูง
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไป
เดิน ขึ้นมาขึ้นขึ้น ขึ้น
โอ้โอ้
โอ้
ก่อนพ่อลงครับก่อนลงครับโอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โหดูก่อนคุณพ่อไว้ครับ
โอ้ อะไร
โอ้โอ้โอ้
เอ๊ะ
โอ้โอ้
โอ้ไม่ให้คุณพ่อขึ้นไป
เออสา
อะไรเนี่ยโอ้ ก็เห็นหนูอยากขึ้นไงเมื่อกี้น่ะ มาลองขึ้นหน่อยเนาะขึ้นหน่อยเนาะ ขึ้นหน่อยเนาะฝึกขึ้นรถไงคนสวย เดี๋ยวพ่อฝึกให้อ่ะ มาขึ้นดีๆแล้ว ขึ้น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 
ขึ้นรถก่อนสาขึ้นรถก่อน
เอายกขาขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
<laughs>
ขึ้นไหมขึ้นไหมเออขึ้นไหมสูงสูง
ยกขาเลยยกขา
นอนอีกแล้ว
ไม่ยอมขึ้น เดี๋ยวเราไปเอาตกมาดีกว่าปะเนาะ เผื่อเขาขึ้นเนาะ ถ้าไม่ขึ้นก็เอาวันหลังครับวันนี้ทดสอบดูก่อน
นี่แค่ลองดูเฉยๆนะครับ
หนูไม่ขึ้นค่ะโอ้ยังไม่อยากขึ้นนะลูกฮะ
ดูดู
ดูทำ
ทำอะไร ทำอะไร
จะพาขึ้นรถแล้วเสร็จอะไรอย่างงี้นี่ งงไงอีกแล้วโอ้ ดู หนูไม่อยากขึ้นไงคุณพ่อ โอ้ อ้อนเหลือเกินครับ อ้อนไม่อยากขึ้นรถเหรอมาถอยมาเร็ว ถอยมาดีๆมาลูกมา ตามไปลากโต๊ะมา ชันหรือเปล่า รถที่ชัน ต้องถอยไปหาเนิน เอ้า
น่ารักนะครับผมมีกระดิ่งแดงด้วยครับวันนี้
มาเลย ช่วย กันอ่ะมาลองดู เอาไป มาแล้วสายมาช่วยพ่อเร็ว ช่วย
โอ้
ดัน
หนูน้อยกระดิ่งแดงนะครับ
ช่วยผ่าน
เฮ้ เดี๋ยว เขาอยากจะช่วยทุกอย่างครับผม อ่ะเดินไปก่อนเดินไปข้างหน้าก่อนลูก
มานี่มานี่ เดี๋ยวไปออกมานี่ก่อนออกมานี่
ไปข้างหน้าก่อน
ออกมา
วันนี้พี่ฟิล์มไม่อยู่นะครับผม
เอามา เอา
โอ้จับโต๊ะออก
เฮ้ยเดี๋ยว จะแย่งโต๊ะทำไม
ออกไปได้
เดี๋ยว
ภาษาจับโต๊ะออกครับ
ไม่เอาลูกไม่เอา
ไปแล้วไปแล้ว
มาลูกมา
<laughs> เดินหนีแล้วไม่ให้ช่วย
ตัวยีวะ
ไปแล้ว โอ้ งอนครับงอน
มา ลองขึ้นเนาะลองขึ้นเนาะลองขึ้นลองขึ้น ตามต้องอยู่คนละข้าง มาหมุนมา หมุนมาหมุนมา หมุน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 เอาอยู่ฝั่งโน้นเออ ยกขาขึ้นสูง ยกขึ้นขาสูงสูง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นสูงสูง
ยกขายกขา
เอาขึ้นขึ้นขึ้นนะ
สูง
ยกขา
เออ
มาทางนี้
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นมามา
โอ้ย
มา เนี่ยมา
นี่แล้ว
มาเร็วมา
<laughs> เดินหนีแล้วหันดักให้แล้ว
มาเร็วมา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 
ถอยถอย
มา
หันก้นให้แล้วครับ
มา มาขึ้นมาสูง
ยกขายกขา
สูงก้าวขาเหยียบเหยียบลงถอย
<laughs>
โอ้ย ถอยเร็ว
ขึ้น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 สูงสูง
เหยียบไม่ถูกนะครับ
ยกขา ยกขาเลย
ทางพ่อออกมาน่ะ
โอ้ดูกอดคุณพ่อลงมาครับผม โอ้ดูกอดลงมาครับ
โอ้ไม่ขึ้นหนูไม่อยากขึ้นเหรอไม่เป็นไรอ่ะ เขาไม่อยากขึ้นนะครับ จะไม่อยากไปหาพี่ฟิล์มอยู่บ้านบอ ต้องให้พี่ชายมาช่วยแล้วนี่ หมดหลังต้องฝึกขึ้นใหม่อีกแล้วไม่กล้าขึ้น โอ้ มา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 
ถอยไป
มาเร็ว มาคนสวยมา มา ขึ้นมา
เอาขึ้นไหมขึ้นไหมเอ้า เอาไม่ขึ้นแล้วครับ
มา มาเร็ว
<laughs>
มา
ไม่ยอมขึ้นครับ
ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ มา
ไม่เอาน้องไม่ขึ้นไม่เป็นไร พ่อไม่อยากบังคับน้องนะครับ
โอ้
โอ้โหชน
ถอย
ถอย
ไม่เป็นไรไม่ขึ้นไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรหรอกเอา
สมุสานี่เนาะ
อยากเล่นแบบสบายสบายเอามาเล่นตรงนี้เร็ว มา เดี๋ยวต้องขึ้นรถใหญ่
แมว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 ถอย
มานี่
นอนอีกแล้ว
ดู เออสา
ไม่ฟังนะครับผมไม่ฟัง รถมันจะพังนะสา
เอออย่า
โอ้มีแกลกแล้วครับ
โอ้โหหลุดเลย เออสา
พี่แม่
โอ้ โหไฟครับ ไฟจะแตกหรือเปล่าครับ อะไรพี่ฟาง
เบียดไปเบียดไป
เบียดไฟท้ายครับ
มาไม่ขึ้นแล้วงอแงอีกมานี่มาเล่นตรงนี้
โอ้โห
ไม่ขึ้นใครจะว่าอะไรพ่อจะว่าอะไรพ่อไม่ว่าหรอก หนูไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นสิ ไม่ขึ้นพ่อก็ไม่ว่าหรอก
ดูทำหน้าทำตาครับ
พ่อแค่อยากฝึกเฉยๆ ไปไหนอีกนั่นน่ะ ขึ้นไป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 เลย
เอา ก้าวขาขึ้นแล้ว
ขึ้นไป
ขึ้นอีก
ขึ้นไปขึ้นไป
จะขึ้นไหมเอ้า
ขึ้นไปเอา
ก้าวขาแล้วเอ้า
ขึ้นเองอะขึ้นเองไหม
เดินไป
ขึ้นเองไหมไม่ต้องบอกหนูหนูขึ้นเองเอา ขึ้นขึ้น
จับเชือกแล้วจับเชือกแล้วดึงแน่นอน
ขึ้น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 
ดึงเล่นแล้วครับ
ขึ้นเองเหรอไม่ต้องให้ช่วย
เอ้ยชนไฟ
แหมถอย
ไปดันรถ
สภาษานี่โอ้
ถอยถอยถอย
ดันรถครับผม
เอาขึ้นเองขึ้นเองไป
แล้วรถมันจะพังนะสา
ขึ้นเลยขึ้นเลยเด้อ
รถพึ่งใหม่ๆนะครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย พอแล้วไม่เอาแล้วไปมาไม่เล่นรถแล้วมา
งอแงครับผมเล่นใหญ่เลยครับ
ไม่เล่นรถแล้วมา ไม่เอารถก็ไม่เอามา
ไม่อยากขึ้นนะแต่อยากอยู่กับรถ
<laughs>
ดูถอยเอามาอีกแล้ว
มาอ้อนกันแล้วมาอ้อนกันมา อ้อนบดสูงอ้อนแม่กันแล้วบดสูงอ้อนสูงจ้าก่อน บนบดสูงนู่นกล้องอยู่นู่น กล้องอยู่นู่นบนสูงนู่นกล้องนู่น ฆ่ากันแล้วฆ่ากันแล้วจ้ากันแล้ว
เสียงหวานครับผม
ปาล์มลองขึ้นขี่ดิปาล์ม
ทำอะไรอีกเอ้า นอนอีกแล้ว
ลองขึ้นขี่ดิ
อันนี้จะไม่อันนี้มานะไม่ดำเลย
อ่อนอยากขึ้นรถไหมนี่
ดู
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ เล่นรถอีกแล้วครับ
ไม่อยากขึ้นรถแต่อยากเล่นรถถอย
เอ้ยสา
ถอยเลย
ไม่อยากขึ้นรถแต่อยากเล่นรถอะไรอย่างนี้นี่ โวยวายแล้ว อ่อน
พี่ฟิล์มไม่อยู่บ้านนะครับผมวันนี้ไปโรงเรียนนะครับ
เอาอีกไหม พอใจยัง เอาอีก พอใจยัง กดคอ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 
น่ารักมากครับผมสุพรรษานะครับ วันนี้ไม่ยอมขึ้นรถนะครับผมวันนี้
เนี่ย
เออสา
เนี่ยออกมา
นี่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  สา
เล่นรถใหญ่เลยครับ
เนี่ย
เฮ้เฮ้
ตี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 ก่อน เอามานี่ นี่
ออกไปออกไปออกไป
ไม่ยอมขึ้นรถแล้วเล่นรถนี่
ไม่ยอมขึ้นรถแล้วโวยวายครับ
เออสา
เฮ้ย
เออสา โอ้
บุบแล้วรถ
เล่นรถใหญ่เลยครับผมสุพรรษานี่โอ้ย
ดูบุกเข้าไปเลย
รถบุบเลยครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันเด้งเองมัน
สุพรรษานี่โวยวายแล้วครับผม
มา เดี๋ยวโดนไม่เลี้ยวแล้วนี่
เริ่มโมโหแล้วเริ่ม
งอแงแล้วครับ
ไม่ยอมขึ้นรถแล้วเล่นรถอีกนี่ ตีตรงไหนนี่ ฮะพี่จิ ตีตรงไหนดี ตีตรงนี้ ตีนะ ตีก่อนนั่งลง sit down sit down
<laughs>
มามามานี่มานี่
อะไรคือซิดดาวโอ้
มานี่เลย มานี่มานี่ สงสัยอยากวิ่งเนาะ พอแล้ววิ่งมาหลังดีกว่าเนาะ มา เนี่ยตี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 หมุน เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่าครับผม มา มาหมุนมาหมุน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  สวัสดีจ้าสวยสวัสดี สวยไม่สวยสวัสดีสวยนะสวยสวยดีสวย ครับ ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับสุพรรษา ฝึกขึ้นรถแต่ไม่ยอมขึ้นรถแต่อยากเล่นรถครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม สวัสดีครับ
ครับ